ทรูวิชั่นส์ กรุ๊ป เปิดแพ็กเกจใหม่เพิ่มช่องสำหรับทุกท่าน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพิ่มช่องรายการชั้นนำ คมชัดสมจริงทุกประเภทรายการ ช่องกีฬาแบบ HD ชัดสะใจ 15 ช่อง ช่องภาพยนตร์และซีรีส์ดังแบบ HD 12 ช่อง ช่องสารคดี ช่องเด็ก และช่องข่าวแบบ HD 10 ช่อง ช่องบันเทิงจากทั่วทุกมุมโลกแบบ HD 14 ช่อง วันนี้ ทรูวิชั่นส์ กรุ๊ป เพิ่ม HD คมชัดสูงสุด 50 ช่อง มากที่สุดในประเทศไทย พร้อมช่องคุณภาพรวม 180 ช่อง รับชมสูงสุดที่ New Platinum HD ชม HD 50 ช่อง รวมกับช่องคุณภาพเป็น 177 ช่อง ติดต่อขอรับแพ็กเกจใหม่เพิ่มช่องจาก ทรูวิชั่นส์ กรุ๊ป ได้ทันที ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ภายใน 31 ตุลาคมนี้ โทร 0-2725-2727 www.truevisionsgroup.com หรือ True Shop หรือ True Partners ใกล้บ้านคุณ